เดี๋ยววันนี้เรามาทำขนมกล้วยอบกันนะคะ เค้กกล้วยอบกันนะคะ ตอนนี้เราตีไข่นะคะ ก็จะมีไข่2ใบ มีน้ำตาล200กรัม แล้วก็มีนม100กรัม มีเนย100กรัม ไม่มีเนยใช้น้ำมันแทนได้นะคะ แป้งก็ 300-400 กรัม แล้วก็มีเบกกิ้งโซดา มีผงฟู มีวานิลานะคะ แล้วก็เกลือผสมลงไปในแป้งนะคะ ตอนนี้เรามาตีไข่ค่ะ กับน้ำตาลนะคะ อันนี้เราตีไปบ้างแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลให้หมดเนาะ รู้สึกจะหวานไปหน่อยนะอันเนี้ย พอเราใส่น้ำตาลเยอะนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เราก็ตีให้น้ำตาลไข่เข้าละลายนะคะ แล้วค่อยมาใส่นมน้ำมันทีหลัง นี่ค่ะ สวยแล้วจนสีก็สวยนะคะ เราไม่ได้ใช้เครื่องเนาะ เราใช้มือเอา สวยแล้วนะคะ สี เราก็ใช้ความแข็งแกร่งของเรานิดนึงค่ะ น้ำมันนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าไม่มีเนยใช้น้ำมันได้ค่ะ จะเป็นน้ำมันมะพร้าวได้ยิ่งดีนะคะ แต่ไม่เอาน้ำมันมะกอกเพราะมันจะมีกลิ่น เป็นน้ำมันมะพร้าวแล้วก็น้ำมันธรรมดา นี่ค่ะ พอเราใส่น้ำมันสีก็จะออกมาแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้เราสามารถเอาไปทำน้ำสลัดได้นะคะ นี่ ทำน้ำสลัดได้ค่ะ แต่ต้องใส่เกลือลงไปให้เค็มนะคะ ก็จะเป็นน้ำสลัด อร่อยอร่อยค่ะ นี่เราก็นะน้ำสลัดอร่อยอร่อยของเราได้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่เกลือลงไปให้เค็มๆก็อร่อย ก็เติมไปอีกหน่อยนะคะ ถ้ามันเยอะไปเราก็ไม่ต้องใส่หมดน้ำมัน สวยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มสวยแล้วนะ สีสวย ได้น้ำสลัดอร่อยๆอีกแบบหนึ่ง แต่น้ำสลัดนี้จะใช้เป็นน้ำมันมะกอก ก็จะใส่นมลงไปนะคะ นี่ค่ะ พอเราใส่นมไปเขาก็จะเหลว นี่เราก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ สักแป๊บนึง น้ำมันที่เหลือลงไปให้หมด คนไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาตีแป้งนะคะ เราค่อยๆใส่แป้งลงไปในนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ ตัวพาย ตัวพายหาไม่เจอพี่น้องเลย ใช้ตัวนี้แหละแทนตัวพายเนาะ เราก็ค่อยๆใส่แป้งลงไปทีละนิดละนิดนะคะ นี่ค่ะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ ให้แป้งเขาเนียน สวย เราก็เปิดเตาอบรอนะคะ ถ้าใครไม่มีเตาอบก็ใช้นึ่งใช้หม้อหุงข้าวได้นะคะ ลองไปทำดูนะคะ ก็ อาจจะเมื่อยนิดนึงตีมือนะคะ แต่ก็ได้ความแข็งแรงค่ะ นี่ค่ะก็ยังมีเหลืออีกนะคะ ใส่ไปครึ่งนึงค่ะ ใจร้อนใจเย็นๆนะคะไม่ต้องใจร้อน เขาก็เริ่มเหนียว ตะล่อมไปเรื่อยๆนะคะจนแป้งเขาสวย ตะล่อมไปทางเดียวกันนะคะ จะให้หมดเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ค่อยๆตะล่อมนะคะ ก็เริ่มสวยแล้วนะคะ แป้งของเราเดี๋ยวเราจะพักแป้งเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้ ผงฟูเขาทำงานนิดหนึ่งนะคะในการที่เรารอ อบนะคะ ก็จะประมาณนี้ง่ายๆค่ะขอให้เรามีแค่สูตรนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพัก แป้งเอาไว้ค่ะ พักแป้งเอาไว้สักแป๊บนะคะ กล้วยค่ะกล้วย ใส่กล้วยนะคะ เมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่กล้วยนะคะ อันนี้เค้กกล้วยอบค่ะ ก็เลยจะต้องใส่กล้วยค่ะ เมื่อกี้เกือบลืมใส่กล้วย นี่ค่ะ ตามนี้นะคะ เค้กกล้วยอบค่ะ ก็จะได้เค้กกล้วยอบอร่อยๆค่ะ ใส่อีกนิดนึงนะคะ มีเยอะค่ะ ตามหลักก็ใส่แค่2ลูกค่ะ กล้วยอบกล้วยหอมนะคะ นี่ค่ะ เกือบลืมใส่กล้วยค่ะ ตามนี้นะคะ สวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่กระทงนะคะ กระทงกระทงกระทง เราไปซื้อเขาชิ้นหนึ่งก็ประมาณเกือบ10โคนนะคะ ก็ประมาณ50 บาทค่ะ นี่นะคะ ความสวยงามค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้แป้งรอบที่2นะคะ เราผสมไว้ เรามีกล้วยเยอะ เราก็เลยอยากทำไว้เยอะๆนะคะ นี่รอบ2ค่ะ นี่ค่ะ แป้งผสมไว้รออบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่กำลังอบอยู่ค่ะ ดูขนมกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย อะไรพองๆข้างในนู้น สุดยอดค่ะ ในการทำขนมของเราซึ่งทำไม่บ่อยนะคะ เดี๋ยวรอให้สุกแล้วออกมาดูกันนะคะ มาแล้วค่ะ ขนมอบของเราเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขนมกล้วยอบนะคะ นี่ค่ะกำลังร้อนๆนะคะ ก็นี่ค่ะหน้าตาค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ อบเหลืองๆหอมๆค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้เราทำได้หลายห่อนะคะ เพราะเราจะไปแบ่งเพื่อนนะคะ เราทำได้16ชิ้นค่ะ แล้วเราก็ได้เตรียมแป้งรออีกนะคะ อีก16ชิ้นนี่ค่ะ พอดีกล้วยเรามีงอมไว้เยอะ เราก็เลยทำให้มันเสร็จทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาเค้กกล้วยอบของเราค่ะ ร้อนๆค่ะ จับก็ยังร้อนอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เย็นสักพักนะคะ อันนี้เราก็จะไปให้เพื่อนนะคะ เพราะว่ากระทงนี้เป็นของเขา เขาทำขนมมาให้เราเนาะ เราก็จะเอาไปคืนเขาแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องเอาออก อันนี้ของเขา สาม สี่ ห้า อันนี้ของเขานะคะ แล้วเราก็จะให้เขาเพิ่มไปเป็นหก เจ็ดนะคะ เพราะว่าบ้านเขาคนหลายคนเนาะ ให้ไปเจ็ดชิ้นค่ะ ให้เพื่อนไปเจ็ดชิ้นนะคะ กระทงของเขามีมาเจ็ดชิ้นนะคะ นี่ค่ะ เจ็ดชิ้นนี้เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทำไมเราต้องให้เขา ทำไมเราทำเสร็จแล้วต้องแบ่งเขา เพราะเราเป็นคนไทยที่อยู่ต่างแดนนะคะ เรามีน้ำใจให้กันและกันค่ะ เขามีอะไรเขาก็ให้เรา เรามีอะไรก็ให้กันนะคะ เราก็ไม่ต้องไปคิดมากว่าทำไมให้ ทำไมเปลืองเงินเปลืองทอง ไม่เปลืองค่ะ ของเราได้มาฟรีนะคะ แล้วก็น้ำใจหาซื้อไม่ได้นะคะ เป็นเงินเป็นทอง ถ้าเรามีเพื่อนดีๆ อยู่ต่างแดนเราก็คบกันไว้ค่ะ ไม่เสียหายค่ะ เราเกิดเป็นคนไทยนะคะ ต้องรักกันค่ะ อย่าได้กระแดะกระเดียดใส่กันนะคะ นี่ค่ะ ขนมของเรานะคะ เรียบร้อย ยังร้อนค่ะ นิ่มค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย ร้อน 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 นี่ค่ะ เนื้อในนะคะ สุกสวยงามนะคะ เนื้อในนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม เห็นชัดไหมเนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เห็นชัดแล้วนะคะ เนื้อในค่ะ ร้อนนะคะ แต่ทนค่ะ เพื่อให้พี่น้องได้เห็นกันนะคะ ว่าข้างในก็สุกสวยงามนะคะ ก็จะมีเสียงล้างจานเนาะ ตอนนี้เราก็ทำรอบสองนะคะ นี่ค่ะ เราก็มีอันใหม่นะคะ นี่ อันนี้รอบสองนะคะ อันนี้รอบสองนะคะ นี่ค่ะ